ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านกู๊ดกู๊ดกับการคุยกันแบบพี่ๆน้องๆนะคะ แล้วก็ใช้ถ้อยคำสุภาพในการสนทนาด้วยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นวันที่พี่กู๊ดนัดเป็นวิดีโอพรีเมียร์กันทุกวันศุกร์นะคะ แล้วก็จะพบกันในทุกๆวันศุกร์ค่ะ วิดีโอพรีเมียร์วันนี้นะคะ จะใช้เวลาในการรับชมพูดคุยกันประมาณ ยี่สิบสอง นาทีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถทักทายกันได้ตามปกตินะคะ กูจะมีทีมแอดมินประแจช่วยทักทายพี่ๆเพื่อนๆค่ะ เราก็พูดคุยทักทายถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันนะคะ การพูดคุยกันในแบบกู๊ดๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มีโปรแกรมท่องเที่ยวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็ขอให้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขสนุกสนาน แล้วก็ให้รางวัลกับชีวิตบ้างค่ะ และก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพมหานครนะคะ ที่จะมีวันหยุดเพิ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ยังไม่บอกค่ะว่าเป็นวันสำคัญอะไรนะคะ ก็ติดตามรับฟังข่าวสารจากพี่กู๊ดต่อไปนะคะ ส่วนพี่ๆเพื่อนๆที่ทำงานในวันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ แล้วก็อาจจะมีการนัดกันปาร์ตี้ผ่อนคลายนะคะ ก็ขอให้มีความสุขให้เต็มที่เลยนะคะ เพื่อที่จะเติมพลังในการทำงานต่อไปในสัปดาห์หน้าค่ะ ส่วนพี่ๆเพื่อนๆที่เดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนเลยนะคะ ค่ะ พี่กู๊ดก็ฝากทีมประแจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าทักทายไม่ทั่วถึงก็ขออภัยด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจกู๊ดนะคะ ในส่วนของวิดีโอพรีเมียร์วันนี้นะคะ ก็จะเป็นการรวบรวมนะคะ วิดีโอที่เคยลงไปแล้วนะคะ กับที่ยังไม่เคยลงเลยค่ะ ก็เอามารวบรวมให้พี่ๆเพื่อนๆชมกันไปพลางๆก่อนนะคะ พร้อมเพลงประกอบค่ะ วิดีโอพรีเมียร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่พี่กู๊ดทำนะคะ ก็ใช้ทดลองเฉพาะวันศุกร์ค่ะ เพราะว่าบางครั้งพี่กู๊ดอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดในวันศุกร์นะคะ ก็จะใช้วิดีโอพรีเมียร์นะคะ ทักทายพี่ๆเพื่อนๆ เพื่อแสดงความคิดถึงระลึกถึงนะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการขัดตอนในการไลฟ์สดด้วยนะคะ ความจริงก็อยากจะหาเพลงเพราะๆให้พี่ๆเพื่อนๆฟังประกอบนะคะ แต่ว่ากลัวติดลิขสิทธิ์ค่ะ ก็เลยต้องใช้แต่เพลงของพี่ยูเท่านั้นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็คงเข้าใจในการทำคลิปต่างๆนะคะ ถ้ากู๊ดได้มีโอกาสไปเที่ยวในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็จะเก็บภาพสวยๆมาเป็นทำเป็นคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในสัปดาห์หน้าต่อไปนะคะ ก็คาดว่าอาจจะมีคลิปวิดีโอดีๆ สักคลิปหรือสองคลิปค่ะ หน้าภาพขณะนี้ที่พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมก็คือเอ่อเรื่องบัวในสีต่างๆนะคะ พี่กู๊ดก็ลงคลิปไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นคลิปเก่าที่เอามาเล่าใหม่ค่ะ บัวในประเทศไทยหรือเป็นพันธุ์ในเมืองไทยที่เอามาปลูกนะคะ ก็จะมีหลากหลายพันธุ์แล้วก็หลากหลายสีมากๆเลยนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากทราบก็กลับไปย้อนดูคลิปบัวชนิดต่างๆนะคะ ที่พี่กุ๊กเคยลงไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นถ่ายมาจากสถานที่จริงค่ะ เป็นบ้านเพื่อนพี่กู๊ดเองนะคะ ก็บ้านเขาเลี้ยงบัวค่ะ สวยๆนะคะ ก็พี่กู๊ดก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งมานะคะ แล้วก็เอามาตัดต่อนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นวิดีโอมันจะไม่ค่อยสวยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆก็ชมบัวไปนะคะ ใครที่ชอบบัวนะคะ อืมอ้อแล้วก็มีอีกอันหนึ่งค่ะที่ว่าเป็นความหมายของคำว่าบัวนะคะ ต่างๆพี่กู๊ดก็รวบรวมไว้แล้วนะคะ อย่างเช่น บุษบง สัตบงกฎ อุบล ประมาณนี้นะคะ ปทุมนี่ก็แปลว่าบัวนะคะ ก็พี่ๆเพื่อนๆก็ชมกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกูก็จะพูดเป็นระยะๆไปเรื่อยๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ คอมเมนต์สอบถาม ข้อความได้เลยนะคะ ทีมแอดมินของกูก็จะเป็นคนทักทายตอบคำถามของพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อยากทราบอะไรหรืออยากทักทายอะไรกับใครมาเจอเพื่อนกันในห้องพี่กู๊ดนะคะ ก็ทักทายกันค่ะ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ ก็มีภารกิจอะไรนะคะ หรืออยากทราบเรื่องอะไรต่างๆนานาใครอยู่ที่ไหน เอฟ ซี คนนี้บ้านอยู่ที่ไหน ใกล้กับบ้านเราหรือเปล่านะคะ หรือว่าเอ๊ะเราเคยเจอกันที่ไหนนะชื่อคุ้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอ่อช่อง YouTube นะคะ ชื่อพี่ๆเพื่อนๆก็จะซ้ำกันมากมายหลากหลายเลยนะคะ อย่างเมื่อเช้าพี่กุ๊กก็ไปเจอในบ้าน เอ่อ เอฟ ซี เพื่อนพี่กุ๊กคนหนึ่งนะคะ ชื่อเหมือนกันแล้วพี่กุ๊กถามว่าใช่คนนี้ไหม เขาก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะ ก็ลองทักทายถามไถ่กันดูนะคะว่า เอ๊ะ ใช่เพื่อนเราหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพื่อนใหม่ เราก็จะได้เพิ่มเพื่อนอีกนะคะ อีกคนเลยนะคะ แล้วก็นำขนมไปฝากกันนะคะ แล้วก็ทิ้งจดหมายน้อยเอาไว้ให้กับบ้านเพื่อนๆใหม่ของเรานะคะ หนึ่งคนต่อหนึ่งขนมหนึ่งชิ้นนะคะ มันก็ไม่ถือว่าเหนือบ่ากว่าแรงนะคะ หรือว่าเราอาจจะเอาขนมมาให้เขาแล้วเขาลืมนะคะ ลืมนำขนมกลับมาให้เรา เราก็ตามเขาไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ไปโน้ตไว้ว่าเราได้ติดตามถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันแล้วนะ เราได้ดูคลิปแล้วนะคะ เป็นการเตือนย้ำเตือนเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งว่าเออเราเอาขนมมาแขวนให้เธอแล้วนะ เธอจะกลับเอาขนมไปให้เราหรือเปล่านะคะ แต่พี่ๆเพื่อนๆก็ไม่ต้อง น้อยอกน้อยใจนะคะ เพราะว่าบางครั้งคนเราก็มีภาระมากมายจนกระทั่งลืมไปค่ะ อย่างพี่กุ๊ดขนาดจดไว้บางวันก็ลืมค่ะ ส่วนถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่นำขนมมาให้พี่กู๊ดแล้วพี่กู๊ดยังไม่ได้ไปหานะคะ ทักทายได้เลยนะคะ ทักทายถามไถ่ได้ที่หน้า คอมเมนต์ได้เลยนะคะ บอกได้เลยค่ะ ทวงได้เลยค่ะ พี่กู๊ด มาหาแล้วนะ อย่าลืมเอาขนมไปให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ กู๊ดก็จะ รีบไปให้เลยนะคะ เพราะว่ามันทิ้งเวลามาหลายวันแล้วเนาะ มันก็คงอาจจะไม่หลุดแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่พี่กู๊ดตามไปก็จะเป็นกระดิ่งดำเสมอๆนะคะ ก็จะมีบ้างในบางครั้ง เอ๊ะ ทำไมคนนี้ไลฟ์สดแล้วทำไมไม่เตือนเราสักทีเนาะ พี่กู๊ดจะกลับเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เออกระดิ่งเราหลุดหรือเปล่า ก็มีนะคะ บางครั้งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆประแจทีมพี่กู๊ดเองนี่แหละค่ะ เข้าไปตามแล้ว อ้าว กระดิ่งหลุด มันก็เป็นไปได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อย่าน้อยอกน้อยใจนะคะ ก็ ทักทายเยี่ยมทักทายเยี่ยมเยียนกันแบบนี้แหละค่ะ ก็ของพี่กู๊ดนะคะ บอกได้ทุกครั้งเลยนะคะ ถ้าพี่กู๊ดยังไม่ได้ไปหาใครนะคะ มาคอมเมนต์แล้วก็มาโน้ตแห้งไว้ได้นะคะ ถ้าเป็นคอมเมนต์สดพี่กู๊ดจะจดเลยค่ะ ก็ขออภัยพี่ๆเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนนะคะ พี่กุ๊กก็ยังพอมีขนมอยู่ค่ะ ก็ ส่วนตัวพี่กุ๊กเองนะคะ ช่วงนี้ก็จะออกไปหาหลังคาที่บ้านต่างประเทศบ่อยๆค่ะ เพราะว่า ในประเทศเราก็ทราบๆกันดีนะคะ ว่าพี่ๆเพื่อนๆแต่ละคนก็มีภารกิจนะคะ บางครั้งก็อาจจะไม่ทั่วถึงนะคะ ก็อย่าน้อยอกน้อยใจนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิปน้ำตกค่ะ ที่น่าจะเป็นล่าสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เป็นน้ำตกนอกกระแส ทำไมถึงนอกกระแส เพราะว่ายังไม่ได้มี เอ่อ ใครเข้าไป เยี่ยมเยียน หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คอะไรมากมายค่ะ ก็ยังใสสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ ธรรมชาติก็ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ซึ่งอาจจะมีบางช่วงของคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นที่รกๆนิดนึงค่ะ แต่เขาสวยมากๆค่ะ น้ำตกนี้นะคะ อยู่ที่เพชรบูรณ์ค่ะ ชื่อน้ำตกซับเดื่อนะคะ ก็ตามตั้งตามชื่อหมู่บ้านซับเดื่อ ตำบลบ้านโพดนะคะ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก็ยังเป็นน้ำตกนอกกระแสอย่างที่พี่กู๊ดบอกนะคะ ยังคงความสวยสดงดงามตามธรรมชาติอยู่นะคะ มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆค่ะ ส่วนภาคใต้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวไม่แพ้ภาคอื่นๆเลยนะคะ อย่างเช่นพี่กู๊ดจำได้ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ จะเป็นควนนกเต้นประมาณนี้นะคะ ทางภาคใต้ แล้วก็จะมีอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ จะเป็นหมู่เกาะหลายๆเกาะเลยค่ะ แล้วก็ที่เกาะเขาใหญ่จังหวัดสตูลนะคะ อันนี้คือทางภาคใต้นะคะ แนะนำกันมานะคะ แล้วก็ยังมีเทศกาลพลุนานาชาตินะคะ ที่พัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ อันนี้ต้องถามพี่กันดานะคะ พี่กันดาเป็นคนพัทยานะคะ อาจจะถามไทยพี่เขาก็ได้นะคะ จากข้อมูลที่พี่กูแนะนำเนี่ยนะคะ พี่เพื่อนๆก็สามารถได้ที่ท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดห้าวันได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ส่วนใครที่จะเดินทางตามลำพังหรือว่าจะไปกับคณะทัวร์นะคะ ก็ศึกษาเส้นทางกันให้ดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่เดินทางลำพังแบบส่วนตัวนะคะ บางครั้ง จี พี เอส ก็เชื่อถือไม่ได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆลองถามไถ่จากคนที่เคยไปมาแล้ว หรือถามทางนะคะ เพราะว่าพี่กู๊ดเคยโดนพี่จีนี่ค่ะ พาหลงหลายๆครั้งมากเลยนะคะ จนบางครั้งร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีทางออกอะค่ะ ที่ก็แคบๆแล้วก็มืดๆเลยนะคะ จนต้องตั้งสติอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆขับให้อยู่กลางถนนที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้มองเห็นไหลทางอะนะคะ แล้วก็ค่อยๆไป แต่คือถ้ามีรถสวนมาเราก็จะแท็บไฟใส่เขาหน่อยนึงนะคะ ว่าเออเราอยู่ตรงนี้นะคะ กรุณาหลีกหลีกทางให้เราหน่อยนึง หรือว่าเราอาจจะหลีกให้เขาประมาณนี้นะคะ ก็ขับรถอย่างมีมารยาทกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เขาเปิดไฟใส่เรา เราก็อย่าเปิดไฟใส่เขานะคะ เราแค่แท็บไฟนิดๆหน่อยๆค่ะ พอให้เขารู้ว่าเออคุณเปิดไฟสูงใส่ตาเรานะ เรามองไม่เห็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็แตรรถนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าบีบกันมากนะคะ มันอันตรายนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราก็ไม่เคยไปใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรหรือว่าชุมชนแถวนั้นเขาเป็นยังไง เขาอยู่กันยังไงอะไรเงี้ยนะคะ บางที่เขาอาจจะอยู่กันแบบเงียบๆ แล้วพอเราบีบแตรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะตื่นตกใจได้นะคะ ก็อาจจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะคะเอ่อขอให้พี่ๆเพื่อนๆเดินทางกันด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยสู่จุดหมายด้วยกันทุกคนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็ฟังเพลงบรรเลงไปนะคะ พร้อมกับเสียงบ่นของกูนะคะ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ ว่ากูก็ตั้งใจทำทุกคลิปแหละค่ะ โดยเฉพาะพรีเมียร์นะคะ ก็อยากจะใช้เสียงตัวเองพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆให้เหมือนการไลฟ์ปกตินะคะ เพราะว่าก็บอกเลยว่าคิดถึงค่ะ วันไหนถ้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์นี่จะคิดถึงพี่ๆเพื่อนๆมากเลย บางครั้งก็ซึมไปเลยนะคะ ถ้าถ้าเราไม่ได้ขึ้นคุยกับพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้เห็นชื่อพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็จะรู้สึกคิดถึงนะคะ โดยเฉพาะพี่ๆ เอฟ ซี หน้าม้าขาประจำของกูนะคะ ที่จริงไม่ใช่หน้าม้าหรอกค่ะ แต่มากันเป็นประจำจนกลายเป็นพี่เป็นน้องกันไปแล้วนะคะ ก็จะคิดถึงค่ะ ถ้าไม่เห็นนะคะ ก็พี่กู๊ดก็จะไม่ค่อยห่างหายจากการไลฟ์สดเท่าไหร่นะคะ บางครั้งก็ระหว่างมีพรีเมียร์ค่ะ กู๊ดก็จะอ่านอยู่ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถเอาตัวเราลงไปตอบได้นะคะ เราก็จะใช้พี่ๆ เอ่อ พี่ๆ เอ่อ เอ่อ แอดมินประแจของพี่กู๊ดเนี่ยนะคะ ในทีมงานทั้งหมด สี่ห้า คนเนี่ยนะคะ ก็จะสลับผลัดเปลี่ยนกันค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะว่างในช่วงนั้นๆนะคะ เนี่ยก็จะมี เอ่อ พี่สานำทีมนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้องเลมอนนะคะ น้องแมงกินูนนะคะ น้องไทย เอ่อ น้องที่รัก แล้วก็น้องเล็กสุดค่ะ น้องสุริยานะคะ แต่ในบางครั้งถ้าเราขาดประแจไป พี่กู๊ดก็จะแจกประแจในช่องเลยค่ะ ให้พี่ๆเพื่อนๆไปทักทายกันเองนะคะ ไปเอาขนมไปแขวน เอาหลังคาไปมุงกันนะคะ เอ่อ แล้วหลังจากนั้นพี่กู๊ดก็ ปลดออกนะคะ ซึ่งบางครั้งก็ปลดออกมั่งไม่ออกมั่งนะคะ ก็จะเป็นธรรมดาค่ะ ไม่เป็นไรพี่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ใครที่พี่กู๊ดไม่ได้ปลดก็กลับเข้ามาก็จะเป็นตัวสีฟ้าเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าได้สิทธิพิเศษเนาะจากห้องพี่กู๊ดนะคะ อันนี้ที่จริงก็จะเป็น สุขสันต์วันศุกร์นะคะ ก็จะเป็นเพลง วันศุกร์สนุกสนานนะคะ แล้วก็เป็นเพลง ของพี่เบิร์ด แต่พี่กู๊ดต้องลบค่ะ เพราะกลัวจะติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็เป็นการอวยพรวันศุกร์ในรูปแบบต่างๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอไปส่งต่อได้เลยนะคะ ใครที่ต้องการรูปภาพสวยๆ สวัสดีวันศุกร์อะไรประมาณนี้นะคะ ส่งให้ค่ะผู้ใหญ่พี่ๆเพื่อนๆได้เลยนะคะ เอ่อ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเพลงรำวง ซึ่งพี่กู๊ดก็ไม่แน่ใจว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ขอแทรกเพลงที่มันถูกต้องไปก่อนนะคะ พี่เพื่อนๆ แล้วก็พูดคุยกันนะคะ พี่ข้างล่างนะคะ พี่ๆที่อยู่ข้างล่างนะคะ ก็ทีมแอดมินกู๊ดก็จะ เอ่อ ให้คำตอบรับนะคะ การต้อนรับนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ถ้ามาจากต่างประเทศนะคะ ก็ขอ say hi ด้วยนะคะ Hello everybody my friends นะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ก็จะไทยบ้างอังกฤษบ้างปนๆกันไปนะคะ เพราะว่าพี่กู๊ดก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะคะ แค่พอว่าไปเที่ยวแล้วก็ถามทางได้ กินอาหารได้ จองที่พักได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนการสนทนาลึกๆแล้วก็ไม่เป็นเหมือนกันค่ะ <laughs> คนไทยนะคะ อย่างที่รู้ๆนะคะ ภาษาอังกฤษมันยากสำหรับเราอะค่ะ เพราะเราก็ไม่ได้ใช้ พี่กู๊ดเคยพูดได้อยู่พักหนึ่งค่ะ พอกลับมาเมืองไทยก็ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้พอไม่ได้ใช้ปุ๊บมันก็ไม่ได้ฝึกไม่ได้พูดกับใครอะค่ะ มันก็จะลืมๆบ้างนะคะ แต่คำศัพท์อะยังจำได้อยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าประโยคอะเราเรียงไม่ถูกนะคะ เราจะใช้ เอ่อ อดีตปัจจุบันอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังสับสนอยู่นะคะในการใช้ค่ะ แต่ถ้า ถ้าให้เขียนนะเขียนได้ค่ะ แต่พูดบางทีสำเนียงเราก็ไม่ค่อยเป๊ะนะคะ ก็เหมือนพี่ๆเพื่อนๆ ที่เป็นภาษาถิ่นนะคะ แล้วก็พูดภาษากลางนะคะ มันก็จะมีเหน่อๆนิดนึง หรือเพี้ยนๆหน่อยนึงนะคะ ก็แต่ก็พอก้อมแก้มไปได้ค่ะ ถ้ามีเพื่อนๆต่างชาติมานะคะ พี่กูก็สามารถทักทายเบสิกได้นะคะ พื้นๆนะคะ อย่างชวิตาเนี่ยค่ะ ขอพูดถึงนิดนึงนะคะ ชวิตาหรือว่า เอ่อ เอ่อ วังมิง อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อะไรนะ เอ่อ จอน เอ่อ จีวอน อะไรประมาณนี้นะคะ ที่เข้ามาบ่อยๆนะคะ บางทีพี่กู๊ดก็จำได้ไม่หมดนะคะ ก็ hello everybody นะคะ hello นะคะ ก็ say hello ไปนะคะ แล้วก็จะตามด้วยนะคะ เหมือนที่คุณครูเคยสอนมาค่ะ how are you today ประมาณนี้นะคะ เอ่อ เขาก็จะตอบเรามาใช่ไหมคะ เอ่อ I'm fine อะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็อาจจะถามเขาอีกนิดนึงว่า เอ่อ กินข้าวหรือยังนะคะ เอ่อ ก็ใช้คำว่า take หรือ have นะคะ แล้วก็ตามด้วยมื้ออาหารนั้นๆนะคะ เช่น have lunch เอ่อ take lunch นะคะ หรือว่า dinner อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะดัดจริตนิดๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นะคะ ก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ พี่พุทธก็จะหาอะไรมาคุยประกอบวิดีโอเพื่อให้มัน ไม่เงียบไม่เหงาอะนะคะ พี่เพื่อนๆนะคะ สามารถทักทายพูดคุยถามพี่กูได้เลยนะคะ ข้างล่างค่ะ หรืออยากจะถาม เอ่อ ทีมแอดมินประแจนะคะ แล้วก็คุยกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาใหม่อะค่ะ น้องๆที่จะเป็นบ้านในร้อยอยู่นะคะ ก็ ให้ไปหากันนะคะ แล้วก็ทิ้งจดหมายน้อยไว้นะคะ ว่าเออเราได้มาหาคุณแล้วนะคะ เราตามคุณแล้วเป็นคนที่เท่าไหร่ เป็นหลังที่เท่าไหร่ พี่กุ๊ดจะส่วนมากพี่กุ๊ดก็จะบอกอยู่นะคะ เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเออเราเอาขนมมาให้เขาแล้วนะคะ บางทีเราเซฮัลโหลอย่างเดียว เขาก็ไม่เข้าใจนะคะ เขาก็นึกว่าเราแค่มาดูคลิปเฉยๆ ไม่ได้เอาขนมมาแขวน อันนี้ที่ไปต่างประเทศนะคะ พี่กุ๊ดก็ไม่เห็นเขาทำกันหรอกค่ะ แต่ว่าพี่กุ๊ดก็ทำนะคะ เช่น ไปบอกเขาว่า เอาขนมมาให้แล้วนะ หกสิบห้า อะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นคนที่ หกสิบห้า แล้วก็กรุณาติดตามฉันกลับด้วยประมาณนี้นะคะ ก็ใช้คำง่ายๆค่ะ ใช้คำว่า connect ก็ได้นะคะ หรือจะใช้คำว่า follow ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แปลว่าติดตามเหมือนกันนะคะ ติดตามแล้วก็ เขาจะได้ทราบว่าเออเราไป หรือก็ใช้คำว่า done ก็ได้นะคะ D O N E done นะคะ ก็แปลว่าเราก็ติดตามเขาเหมือนกันนะคะ ใช้คำง่ายๆ พี่ๆเพื่อนๆ ศึกษาไว้สักนิดก็ดีนะคะ เผื่อไปบ้านต่างประเทศนะคะ พี่ก็ได้ชาวต่างประเทศมาเอ่อหลายคนเหมือนกันค่ะ มีทั้งอเมริกา ยุโรป แล้วก็เอเชียนะคะ ในเอเชียนี่ก็จะมี ญี่ปุ่น จีน อินโดนีเซีย มาเลเซียนะคะ ฟิลิปปินส์เนี่ยค่ะ หลายคนอยู่นะคะ อินเดียนะคะ ในเอเชียเรานะคะ ส่วนทางยุโรปก็จะมี สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็อังกฤษค่ะ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังมีค่ะ ก็มีหลุดๆมาบ้าง ก็แถบแอฟริกาก็มีนะคะ น้อยค่ะ คือมา มาไม่กี่ครั้งเขาก็ไม่มาแล้วนะคะ เพราะว่า เขารู้ว่าเราไม่เข้าใจภาษาเขานะคะ อย่างสเปนอย่างนี้นะคะ ก็มีค่ะ ก็กำลังอยากจะศึกษาภาษาสเปนอยู่นะคะ เอาแค่พอเขียนได้ทักทายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ส่วนสปป ข้างบ้านเราเนี่ยนะคะ ก็จะใช้คำว่าสบายดีนะคะ เวลาเราทักกันนะสบายดี แล้วก็ถามไถ่ว่าเขามาจากไหน จังหวัดอะไร เมืองอะไรนะคะ เพราะว่าพี่กู๊ดก็เคยไปเที่ยวอยู่หลายๆครั้งนะคะ ก็จะรู้จักอยู่บ้างนะคะ อย่างสวรรณเขตอะไรเงี้ยนะคะ เราก็รู้จักนะคะ เพราะมันเป็นทางผ่านที่จะผ่านต่อไป อย่างประเทศเวียดนามนะคะ สมัยเราไปเที่ยวเวียดนามกันนะคะ ก็พูดคุยกันมาพอสมควรแล้วค่ะ พี่เพื่อนๆก็ ฟังไปนะคะ คุยไปฟังไปค่ะ ส่วนคอมเมนต์นะคะ ก็ไม่อยากให้ขาดค่ะ เพราะว่ามันเป็นแค่ ยี่สิบสอง นาทีเท่านั้นนะคะ ในการที่เราจะพบปะกันมันไม่ถึงชั่วโมงเหมือนทุกครั้งอะนะคะ ก็พี่เพื่อนๆมีอะไรก็ทักทายถามไถ่กันนะคะ ข้องใจอะไรหรืออยากปรึกษาอะไรนะคะ พิมพ์มาได้เลยค่ะ พี่กู๊ดก็จะเข้าไปตอบในทันทีเลยนะคะ ก็ ทีมงานประแจก็ยังคงต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆอยู่นะคะ แล้วก็ ขอให้รับประทานอาหารมื้อค่ำกันด้วยความอร่อยอร่อยนะคะ มีความสุขในวันศุกร์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพทะเลที่ยังไม่เคยโพสต์นะคะ เป็นชายทะเลที่สัตหีบค่ะ กูจะเรียกตัวพวกนี้ว่าไดโนเสาร์ค่ะ เพราะว่าเรียกมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่าไดโนเสาร์นะ แล้วคุณพ่อคุณแม่พาไปก็จะบอกว่าไปดูไดโนเสาร์ ซึ่งมันก็คือน่าจะเป็นเครนตัวใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เราถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าระเบียงเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นชายหาดของพี่กู๊ดก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็จะเป็นที่กั้นอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดทางเลยนะคะ จาก เอ่อ หาด อืม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อหาดวอนนภานะคะ ค่ะ บางทีพี่กู๊ดก็ลืมค่ะ เพราะเที่ยวเยอะแล้วก็จำไม่ได้ มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ที่จำไม่ได้ค่ะ เพราะแต่ก่อนนี้ปกติจะจำแม่นค่ะ โดยเฉพาะคนที่จำแม่นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท้องฟ้าที่นู่นแหละค่ะ ระหว่างทางที่เดินทางไปนะคะ ก็ถ่ายทำอยู่บนรถนะคะ เมื่อวันที่จะมี เอ่อ เมฆ เอ่อ คิวมูเลอะไรสักอย่างนะคะ วันนั้นนะคะ คิวมูเลตัสอะไรสักอย่างนะคะ ที่เป็นเมฆก้อนหนาๆเลยค่ะ ที่อยู่ปกคลุมอยู่ใกล้ๆพื้นผิวโลกเลยนะคะ ก็จะแป๊บเดียวค่ะ ก็จะมืดเลยนะคะ เป็นก้อนเมฆหนาๆ อันนี้ก็คือพระอาทิตย์ก็ส่องแสงลอดผ่านเมฆมานะคะ ในระหว่างที่กำลังขับรถค่ะ พี่กุ๊กก็ตั้งกล้องไว้นะคะ เห็นว่ามันแปลกดีค่ะ พี่เพื่อนๆก็รับชมตามไปก่อนนะคะ อาจจะแสบตาบ้างเล็กน้อยค่ะ ก็ หลบๆบ้างก็ได้ค่ะ <laughs> อันนี้คือระหว่างทางที่จะไปสัตหีบนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เอาลงนำลงนะคะ ไม่ได้เป็นคลิปที่นำลงนะคะ เพราะว่าคิดว่ามันคงจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเอามาทำเป็น พรีเมียร์ไปนะคะ คอแห้งนะคะ <laughs> เดี๋ยวขอดื่มน้ำนิดนึงนะคะ ปกติพี่กู๊ดไลฟ์จะไม่ได้ดื่มน้ำเลยนะคะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ ไม่ได้ดื่มน้ำ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กลัวการไลฟ์สดนะคะ ก็ทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ แต่กูจะบอกว่าการไลฟ์สดเนี่ยไม่ได้เป็นการ เอ่อ ยาก ลำบากเกินความสามารถของพี่ๆเลยนะคะ เพราะว่ากูทำได้พี่ๆก็ต้องทำได้ค่ะ ก็ลองผิดลองถูกกันไปนะคะ แรกๆ ครั้งแรกๆนะคะ อย่างน้องคนนึงที่พี่กุ๊ดชอบไปเฝ้านะคะ เป็นประจำครั้งแรกเลยคือหกคเมน หกคว่ำขมำหงายหมดเลยค่ะ โทรศัพท์นะคะ เอียงกระเท่เร่นะคะ ตะแคงแล้วตะแคงอีกนะคะ เราก็ไปให้กำลังใจน้องค่ะ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอียงก็เอียงไปค่ะ ก็ไลฟ์แบบนั้นนะคะ ลองทดลองดูนะคะ หลังๆก็จะเป็นนอกจากจะเอียงแล้วก็ยังมีไฟแวบวับวิบวับนะคะ ซึ่งมีน้องจอร์จค่ะ ตั้งชื่อให้ว่าบ้านวิบวับค่ะ กูก็เรียกตามว่าบ้านวิบวับนะคะ แต่ก่อนเราก็จะ แห่กันไปค่ะ พี่ๆเพื่อนๆในห้องกูนี่แหละค่ะ ไม่ได้เป็นทีมงานอะไรเลยนะคะ คือเรา เรา เอ่อ เราคิดเห็นตรงกันมากกว่าว่า เออ ไปช่วยน้องดีกว่า ไปดู ไปดูช่วยบ้านน้อง เพราะว่าบ้านก็ยัง ตอนนั้นน้องไม่มีคนดูเลยค่ะ เราก็จะไปเยี่ยมกันนะคะ กูก็ชอบไปเยี่ยมเยี่ยมบ้านน้องที่ไม่มีคนดูนะคะ ไปให้กำลังใจสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ ค่อยๆถอยทัพออกมาค่ะ อันนี้สัญญากับน้องไว้ว่าครบห้าร้อยแล้วก็พี่กุ๊กก็จะเบาๆลงแล้วค่ะ ตอนนี้น้องก็ห้าร้อยแล้วค่ะ ก็จะไปเยี่ยมบ้านเป็นครั้งคราวนะคะ แต่ก็ไปจอดแล้วก็คุยกันนิดๆหน่อยๆค่ะ ค่ะ พูดไปพูดมาก็จะจบคลิปแล้วนะคะ อันนี้ก็พี่กุ๊กก็ขอล่ำลากันเลยตรงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆแล้วก็สนับสนุนกู๊ดมาโดยตลอดค่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ก็คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกๆคนเลยนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย